I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't.
วิเคราะห์แท็กติกลิเวอร์พูลที่จะเปลี่ยนแปลงไปหากคว้าตัวติอาโก้ อัลคันตารามาร่วมทีม ติอาโก้ อัลคันตารานะครับมิดฟิลด์ชาวสเปนในวัย 29 ปีตกเป็นข่าวพาดหัวกับสโมสรลิเวอร์พูลแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยในรายงานดังกล่าวถึงกับขั้นระบุว่าดีลระหว่างไบเยิร์นมิวนิกกับทัพหงส์แดงใกล้ที่จะลุล่วงเต็มทีภายใต้มูลค่าราว 35 ล้านปอนด์ แม้ดีลติอาโก้ อัลคันตารานะครับจะเป็นการคว้าตัวสวนทางกับอาดัมลาลาน่าที่กำลังจะกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์ในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่เราก็อดแปลกใจไม่น้อยเลยทีเดียวที่เจอร์เก้นคล็อป ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะตัดสินใจคว้ากองกลางมาร่วมทัพอีกรายในความรู้สึกแรก ท่ามกลางทรัพยากรที่มีอยู่แล้วภายในทีมอย่างฟาบินโญ จอร์แดนเฮนเดอร์สัน จอร์จินโญ วานเดดุม นาบีเกียตา อเล็กออกเล็กชมเลน และอาจรวมไปถึงทาคุมิ มินามิโนะที่สามารถประจำการในแผงมิดฟิลด์ก็ได้ หากแต่เมื่อเจาะลึกลงไปในรายละเอียดก็พบว่ากองกลางอย่างติอาโก อัลคันทาราคือจิ๊กซอว์ที่สามารถเติมเต็มการเล่นของพลพรรคเรดแมชชีนให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น แม้ติอาโก อัลคันทารานะครับจะอยู่ระหว่างการพักฟื้นจากอาการผ่าตัดรักษาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อโคนขาหนีบจนพลาดการลงสนามกับทัพเสือใต้ตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แต่เขาก็ยังมีสถิติเป็น1ใน 5 นักเตะที่มีค่าเฉลี่ยการผ่านบอลมากที่สุดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยมีเพียง 6 แข้งนอกเหนือจากติอาโก้เท่านั้นที่มีอัตราผ่านบอลสำเร็จมากกว่าเจ้าตัว ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นนะครับก็คืออัตราการผ่านบอลสำเร็จ 90.5% ดังกล่าวเกิดขึ้นพร้อมกับค่าเฉลี่ยการวางบอลยาว 6.2 ครั้งต่อเกมนับเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุดในลีกนอกเหนือไปจากการผ่านบอลระยะยาวที่แม่นยำติโก้ยังมีค่าเฉลี่ยเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จสูงที่สุดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันที่ 3 ครั้งต่อเกม คำถามก็คือว่าสถิติดังกล่าวสามารถบ่งบอกถึงความเปลี่ยนแปลงในด้านแท็กติกของลิเวอร์พูลได้อย่างไรกันบ้าง โดยหงส์แดงสามารถปิดดีลคว้าตัวเขาไปร่วมทีม จากสถิติที่โดดเด่นทั้งการวางบอลยาวและการพาบอลหนีคู่แข่งหรือว่าคู่ต่อสู้ของติอาโก้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าเขาคือกองกลางในแบบที่ลิเวอร์พูลในชุดปัจจุบันไม่มีอยู่ภายในทีม เมื่อพิจารณาจากฟุตบอลสไตล์เฮฟวี่เมทัลที่ค่อยๆลดดีกรีความร้อนแรงลงของเจอร์เก้นคล็อปซึ่งหงส์แดงกลายเป็นทีมที่มีการเร่งเครื่องผ่อนเกมตามจังหวะฟุตบอลมากขึ้นกว่าก่อนหน้านี้ที่พวกเขาเคยตะบี้ตะบันดาหน้าโหมบุกเข้าใส่คู่ต่อสู้ประกอบกับสถานะอันเดอร์ด็อกส์เดิมนะครับที่พวกเขาเคยมีอยู่ มาวันนี้ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่คู่ต่อสู้ต้องหวั่นเกรงซึ่งทัศนคติที่เปลี่ยนไปของคู่แข่งก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะทำให้รูปแบบการเล่นเปลี่ยนแปลงไปด้วย หงส์แดงอาจจะต้องเจอเกมที่เคี่ยวขึ้นกว่าเดิมบ่อยครั้งเมื่อคู่แข่งเล่นอย่างระมัดระวังมากขึ้นฉะนั้นจะทำให้ติอาโก้สามารถเข้ามาเติมเต็มความหลากหลายให้กับเรดแมชชีนได้ ทักษะการวางบอลยาวของติอาโก้จะทำให้หงส์แดงลิเวอร์พูลมีการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกที่รวดเร็วเสริมจุดเด่นในแดนหน้าที่มีนักเตะอย่างโมเมดซาลาห์และซาดิโอมาเน่อันเป็นตัวรุกรอบจัดในขณะเดียวกันเราก็อาจจะได้เห็นการเดินบอลทางด้านสวิตที่เปลี่ยนแกนสลับฝั่งเพื่อเติมเต็มเกมริมเส้นที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนและแอนดี้โรเบร์ตสันวูบวาบทั้งซ้ายและขวา ความสามารถในการเลี้ยงบอลของเขาเอาชนะคู่ต่อสู้ยังทำให้แดนกลางของหงส์แดงแพรวๆมากยิ่งขึ้นสามารถเอาตัวรอดในการเจอกับคู่แข่งยักษ์ใหญ่ทั้งในลีกและบอลยุโรปรวมไปถึงอาวุธเด็ดที่พาบอลทลายโซนแนวรับคู่แข่งเมื่อเจอกับทีมที่จอดรถบัสใส่ การมีออปชั่นนักเตะเชิงสูงอย่างติอาโก อัลคันทาราอยู่ภายในทีมหงส์แดงยังทำให้เจอร์เก้นคล็อปมีทางเลือกในการจัดรูปแบบแท็กติกที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดเจนโดยอีกหนึ่งทางเลือกที่มีความเป็นไปได้ในเมื่อพิจารณาจากนักเตะในตำแหน่งเซ็นเตอร์แบ็กอย่างเดยอน โรบเรนที่มีแววที่จะบอกอำลาถิ่นแอนฟิลด์ขณะที่โจเอลมาติปประสบปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างต่อเนื่องทำให้ขงเบ้งชาวเยอรมันอาจจะวางแผนใช้ฟาบิโยในตำแหน่งปะการังตัวกลางเพื่อเคียงคู่กับเวอร์จิล ฟานไดส์อย่างที่เขาเคยทดลองมาแล้วหลายครั้ง ทั้งหลายทั้งปวงนะครับดูเหมือนว่าปัญหาเดียวที่นายใหญ่ชาวเยอรมันต้องเจอกับดีลดังกล่าวที่ลุล่วงไปด้วยดีก็คือการปวดหัวกับการที่มีออปชั่นให้เลือกในสนามเต็มไปหมดก็เท่านั้นเองนะฮะ มันคนละยุค JK ยันไม่อยากให้เอาตนไปเปรียบเทียบกับเดลกลิชกับแชงลี่ เจเก้นคล็อปนะครับนายใหญ่หงส์แดงลิเวอร์พูลยืนยันว่าเขาไม่ต้องการที่จะยกตัวเองไปเทียบกับผู้จัดการทีมระดับตำนานของสโมสรอย่างเคนนี่เดลกลิชหรือบิลแชงลี่เลยนะครับแม้จะนำทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาสู่สโมสรแล้วก็ตาม เจเก้นคล็อปนำลิเวอร์พูลมาเป็นแชมป์ลีกสูงสุดได้เป็นครั้งแรกในรอบ30 ปีทำให้เขากลายเป็นผู้จัดการทีมคนที่ 3 ในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรที่สามารถเป็นแชมป์ได้ 2 รายการใหญ่เคียงข้างบ๊อบเพียสลีย์และโจเฟกันขณะที่เดลกริชและแชงลี่เองนะฮะก็ยังไม่เคยทำได้มาก่อน อย่างไรก็ตามนะครับเจเก้นคล็อปเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้สนใจที่จะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเหล่าตำนานผู้จัดการทีมแต่อย่างใดบอกตามตรงผมรู้สึกประหลาดใจมากๆผมรู้ว่าทำไมเคนนี่จึงไม่ได้แชมป์เหมือนผมในช่วงเวลาที่ทีมเกาะอังกฤษถูกแบนจากฟุตบอลยุโรปพอดีส่วนบิลแชงลี่นั้นผมเองก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่มันไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกผมไม่อยากจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับพวกเขาแน่นอนว่าไม่มีใครควรทำแบบนั้นมันคนละยุคกันทั้งการสร้างทีมและการนำพาสโมสรสู่ความสำเร็จ มันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ผมรู้ว่าเราทำได้เพราะด้วยการทำงานหนักของทุกคนที่เมลวูดและความปรารถนาที่ได้แสดงออกมาเพื่อสโมสรแห่งนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายในเวลานี้แต่มันก็มีคุณค่าคุ้มค่าและมีอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาร่วมด้วยนะครับ เจอร์เก้นคล็อปยันถ้าไม่ดีพอดาวรุ่งก็ไม่ได้ลงเล่นในเกมที่เหลืออยู่ของพรีเมียร์ลีก เจอร์เก้นคล็อปนะครับนายใหญ่ลิเวอร์พูลระบุว่าเกมพรีเมียร์ลีกที่อยู่ของฤดูกาลนี้นะครับไม่ใช่ของขวัญวันคริสต์มาสสำหรับดาวรุ่งที่จะปล่อยลงวัดลวดลายในเกมลงสนามหากไม่แน่จริงเขาก็จะไม่ส่งลงเล่นแน่นอน ลิเวอร์พูลเหลือการแข่งขันอีก 6 นัดในฤดูกาลนี้นะครับและด้วยการที่ทีมได้แชมป์ไปแล้วทำให้หลายคนคิดว่าเจอร์เก้นคล็อปน่าจะให้โอกาสกับเด็กๆอย่างเนโกวิลเลียมฮาวิเอเลียสและเคอร์ติสโจนได้ลงเล่นในช่วงที่เหลืออยู่อย่างไรก็ตามนะครับเจอร์เก้นคล็อปก็บอกว่าเขาพร้อมที่จะส่งดาวรุ่งลงไปเล่นอยู่แล้วแต่นั่นคือดาวรุ่งนั้นดีพอและพร้อมลงเล่นจริงๆไม่ใช่จู่ๆเขาจะมอบหมายโอกาสนั้นให้ง่ายๆพวกนักเตะดาวรุ่งใกล้เคียงมากแล้วนะครับในการได้ลงเล่นแต่เราจะไม่ให้เขาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเพื่อความแค่สนุกสนานแค่นั้นเองเจอร์เก้นคล็อปบอกเราต้องการคว้าชัยชนะในการแข่งขันดังนั้นเราต้องการทำแบบนั้นคือเราต้องมีนักเตะที่ดีที่สุดในสนามหากนักเตะดาวรุ่งเป็นส่วนหนึ่งของนักเตะที่ดีที่สุดพวกเขาก็พร้อมที่จะได้โอกาสพวกเขาใกล้จุดนั้นแล้วพวกเขาเก่งมากและเป็นอนาคตของพวกเราแต่เราก็ไม่ให้การเล่นในพรีเมียร์ลีกเป็นของขวัญวันคริสต์มาสกับใครอย่างแน่นอนนะฮะ พีซิโก้เปรียบเทียบลิเวอร์พูลชุดแชมป์เมื่อ 30 ปีก่อนครั้งล่าสุด เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับอดีตกุนซือทีมชาติไทยและการท่าเรือ FC ออกมาเปรียบเทียบลิเวอร์พูลในตอนที่คว้าแชมป์ลีกเมื่อ 30 ปีก่อนกับทีมแชมป์ลีกครั้งล่าสุดในปีนี้ พี่ซิโก้นะครับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือช้างศึกและทีมชาติไทยและสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ก็ออกมาเปรียบเทียบหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมรักในดวงใจในตอนที่คว้าแชมป์ลีกเมื่อ 30 ปีก่อนกับทีมแชมป์ลีกในครั้งล่าสุดในซีซั่น 2019 ถึง 2020 ล่าสุดทางด้านพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับก็ได้ออกมากล่าวว่า จุดแข็งเอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องของแทคติกแต่ตัวผู้เล่นสไตล์การเล่นของฟุตบอลอังกฤษมันดุดันอยู่แล้วลิเวอร์พูลก็คือถ้าเล่นกับใครก็ดุดันอยู่แล้วส่วนในยุคก่อนก็ไม่ต้องพูดถึงดุดันเปิดหน้าเข้าแลก แต่ทีมแชมป์ครั้งนี้มันเป็นเรื่องของกลยุทธ์แทคติกของโค้ชผู้จัดการทีมก็มีความแตกต่างกันออกไปสำหรับหงส์แดงภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมคนปัจจุบันต้องใช้เวลานานกว่าถึง 103,410 นาทีหรือ 1,149 นัดกว่าจะกลับมาคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้อีกครั้งในรอบ 30 ปีนะครับ ด้วยคือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับประจำวันที่ 4 กรกฎาคมนะครับ
My head is Heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.